WAY G ปืนเอง ฮะ อ๋อ หลามมึงโคตรจะห่วยแตกเดี๋ยวกูแจกหมัดสัตว์มาพวกกูเข้ามาก็เข้ามาแจกสัตว์อ๋อ อ๋อกันหลามกูนะโคตรจะสดใหม่มึงคิดว่ามึงน่ะเจ๋งแล้วแต่ไล่มึงกลับไปจดใหม่ กูสดใหม่ยิ่งกว่าเฟรชทำให้มึงได้รู้และทำให้พวกมึงมองจนคอเคล็ดทำให้เด็กมันร้องเย็ด เจอพวกกูไอสัตว์เดินเข้ามาเอาจริงก็เสร็จ อ๋อเก็บมึงจนหมดโต๊ะเกะกะเยอะแยะเตะแม่งลงขยะ อ๋อ ทำให้มึงได้เห็นกันจะจะทักษะสัมผัสให้มึงได้จะจะ เย่ for freestyle ใน1 นาทีเย่ก็ทำให้มึงตายไป10 ปีอ๋อลูกไล่มันไล่กูไม่ทันทำให้มึงได้รู้สไตล์กูนั้นไล่ไม่จับไม่ทัน พวกมึงน่ะเหมือนกับหมูหันกูน่ะจับมึงสับสับหั่นหั่นยิ่งกว่าผักกะหล่ำทำมึงจำทำมึงหลาบทำมึงเข็ดหลาบมึงคิดว่ามึงน่ะเจ๋งแล้วกูพร้อมจะมาปราบมา fuck away G สดใหม่ fresh
กูทำมึงเหวอหน้ามึงเนี่ยแม่งหมดสิทธิ์มาเพเยอ ภาคเหนือแม่งก็ม่วนภาคใต้แม่งก็หลอยแต่มึงแม่งอ่อนดอย กูทำมึงจ่อยทำมึงจ่อยไอสัตว์นู่นถอยหลังกูทำมึงถอย กูเนี่ยปืนไพวัดฟังมึงให้ชัดฆ่ามึงตายเอาลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทำมึงหายใจติดขัดเหมือนกับเป็นไซนัสฟังให้ชัดไอ้สัตว์ เต็มที่เลยเพื่อน เย้ ทอเด็ดกูทำมึงจะคอเคล็ดกูเอามึงไปเจียวทำมึงเกียวเป็นดอเป็ด มึงน่ะแม่งโคตรเล็กกูน่ะทอทหารแต่มึงมันดอเด็ก มึงทำมายืนมองหน้าแฟนมึงก็น่ารักดีขอถ่ายรูปสักท่า น่ารักน่าหักทำมึงเจอกูกูทำให้มึงต้องรู้จัก WAY G skill กูมันมีเป็นปึกจึ๊กจึ๊กจึ๊กทำให้พวกมึงรู้สึก Brand new squad
พี่แม่งโคตรเท่
Brand new shit พี่แม่งโคตรเท่เสื้อกูใหม่กิฟพี่แม่งโคตรเท่กางเกงกูใหม่สัตว์พี่แม่งโคตรเท่
โอ้
Yo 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 ถ้ามึงอยากจะเดือดเดี๋ยวกูจะจัดให้ yo ให้สัตว์มองคุยอะไรอะ ไอ้ที่มึงแรปมันจะไม่เท่าไหร่ skill ของมึงมันอ่อนยิ่งกว่าไอ้ขนตรงข้างไข่ ไอ้น้องขอร้องอย่ามาทำเป็นเห้า โย่ควยควยเหม็นเน่าโย่กูปืนมึงเป้าปากกูเต็มไปด้วยคราบเขม่าในตอนที่เผาพวกมึงทั้งเผ่าโย่มึงอยากจะโวยวายหรือเออาโย่เชิญมึงตามสบายแต่ว่าอย่าเกะกะโย่หลบเพอะหลบเพอะอย่ามาทำเป็นเลอะเทอะรองเท้าสีเหลืองไม่อยากให้เปิด พวกกูน่ะมากันแบบแปลกประหลาดสัตว์กระสุนกูแหวกแล้วก็แหวกอากาศโย่กูเข้ามาคิวให้มึงดับอนาถสไตล์กูหลอนประสาทกูบอยโอ๊กไปแล้วว่าอย่าดีกว่าไอ้สัส โย่โย่อ๋อ ชิบอยเวจี N O N D หัสดินลามึงตลกเหมือนลูกนกเพิ่งหัดจะบินมา fucker อ๋อ เย่เย่ดิชิบอยเวจีเอายังโย่ขอเสียงหน่อยดิ เฮ้ย อ๋อหัสดินไอสัตว์ อ๋ออ๋อโย่มึงอย่าทำเป็นเห่าให้มันมากไปสัตว์เดี๋ยวกูตบแม่งให้แม่งหน้าไหมโย่ลามึงกูไม่อยากจะใกล้ขยับเข้ามาใกล้ๆ skill กันแล้วมึงห่างกัน5 ไร่โย่โถไอสัตว์มึงอย่ามาหน้าด้านโย่กูแรปดังเกินไป5 บ้านโย่ลามึงมันหน้าด้านสุ่ม4สุ่ม5ระยะ1 เมตรนี่แม่งไม่น่าพลาดโย่เวจีนี่ตัวจริงโย่โถไอสัตว์กูตัวจริงแต่มึงมาก่อกระแสมาดูดเลือดนั่นมาตัวปิ้งอ้าวไมเคิลแจ็คสันแม่งเข้าสิงโทษที
ตึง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 
เวจีเพื่อน
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงให้เวจีด้วย
โย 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 RAP IS NOW ซีซั่น3พร้อมยังขอเสียงหน่อยดิ โยช่วยพูดตามได้ป่ะเมื่อกี้มันยังไม่ชัดโยโย เย็ดแค่ขอโทษเพราะว่าพี่แม่งโคตรเท่ เย็ดแค่ขอโทษเพราะว่าพี่แม่งโคตรเท่
เย็ดพี่ขอโทษเพราะว่าพี่ไม่
เย็ดแค่ขอโทษเพราะว่าพี่แม่งโคตรเท่ เย็ดแค่ขอโทษเพราะว่าพี่แม่งโคตรเท่ โย ไอ้น้องเอ้ย มึงยังไม่เฟี้ยวว่ะลามมึงธรรมดากูทำมึงเลี้ยวว่ะ มึงเหมือนอาหารมาให้กูเคี้ยวว่ะกูไหลเป็นโอกาสปาปาแต่มึงนั้นไหลมาอย่างกระเยี่ยวนะอย่าดีกว่าโอ๊กมึงมันยังไม่เจ๋งไม่เจ๋งไอสัตว์ทำเป็นเก่งเดี๋ยวกูจะทำให้มึงเอ๋งอย่าดีกว่าโอ๊กสไตล์ของมึงมันโคตรอ่อนเดี๋ยวกูจะคิกแม่งลงในเข่ง อย่าดีกว่าโอ๊กกูขอให้มึงรวยขอให้ถูกหวยแล้วก็ขอให้คุยอย่าดีกว่าโอ๊ก skill ของมึงสะทุนกูพัดเหมือนพายุใต้ฝุ่นพัดให้ไปใต้ถุนอย่าดีกว่าโอ๊กกูทำมึงแหลกกลายเป็นจุนจุนมาฟักกูยิงมึงสะพุนอย่าดีกว่าโอ๊กไอ้หลุยไอ้เฮียนี่มาทำเป็นคุยหน้ารำคาญมาทำเป็นซุย อย่าดีกว่าโอ๊กไอเอ็มไอเอ็มไอเฮียนี่มันอ่อนเดี๋ยวกูสดสดให้มึงแบบไม่ต้องผ่อน อย่าดีกว่าโอ๊ก skill มึงยังธรรมดา อย่ามามีปัญหาถ้ามึงยังไม่มีปัญญามา fuck ก็อย่าดีกว่าโอ๊ก ไอเอ็มมึงไม่ได้บอกมันเหรอว่ามันนะโคตรอ่อน
โอเค
โย่ เพื่อนมึงคงไม่บอกหรอกว่ามึงมันโคตรอ่อน เพื่อนมึงคงไม่บอกหรอกว่ามึงมันโคตรอ่อนโยโย และบอลอ่อนอย่างมึงนะกูเห็นจนชินชากูไล่มึงให้กลับบ้านกลับบ้านไปกินยา โยกูเหมือนเป็นนกที่บินมากูทำมึงปวดขมับและไล่มึงกลับไปกินยากูไม่ได้ลง beat กูรออยู่บน beat รออยู่บน beat จะทำตัวเป็นจักรยานในสันดานกูจะกระโดดเข้าไปถีบหลบหลีกหลบหลีกหลีกหลีกไอสัตว์เดี๋ยวหน้าแหกแรปที่กูมาแจกแจกกูแสกหน้าพวกมึงแหกอย่าดีกว่าโอ๊กอย่ามากวนตีนกูพร้อมขโมยซีนกูไม่มีเกลียวให้มึงปีนไอโอ๊กไอเด็กกระโปกแรปมึงกะโหลกเกมนี้มันคงไม่มีโชคกูทำมึงหน้าโยกหน้าโยกมึงมันน่ารำคาญเหมือนนักวิจารณ์ใน YouTube เขี้ยวกูยาวเหมือน werewolf และพร้อมจะทำพวกมึงวูบมึงเอาแรปห่วยๆของมึงอะกลับไปยัดใส่ตูดส่วนนักวิจารณ์ใน YouTube กูจะเอาธูปไปปักที่หน้ารูปมา fuck เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน beat จบแล้วกูขอบ้าง เดี๋ยวกูขอคิดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อน โย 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 เอาละเอาละเงียบเงียบเงียบโยที่มึงบอกว่าเสียงตดในรูหีนะมันฟังดูดีเพราะมึงอึบเมียมึงทีไรเมียมึงก็ตดอยู่แม่งทุกที โยโยโยให้ขอคอยที่คอยที่หรือก็คอยที่คอยที่โยโยไอโยมึงอยากเป็นหัวหน้า
โอเคโอเคโอเค
wannabe แต่มึงอย่าคิดว่าเป็นมวยเพื่อที่จะต่อยกับมูฮัมหมัดอาลีมา fuck your way.
โอเค คู่แรกผ่านไปนะฮะ